คืนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นคืนวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า ชาวบ้านนำห่อข้าวน้อยมาวางตามกำแพงวัด เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณล่วงลับไปแล้ว ในประเพณีบุญข้าวประดับดิน ซึ่งมีความเชื่อว่าประตูนรกภูมิจะเปิดออก ภูตผีในนรกจะได้ออกมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ด้วยเหตุนี้ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงจัดห่อข้าวปลาอาหาร นำมาเลี้ยงดูญาติพี่น้องของตนที่เสียชีวิตไปแล้ว การทำบุญข้าวประดับดิน คือการทำเพื่ออุทิศส่วนกุศล แก่ญาติผู้ตายแล้ว ถือเป็นประเพณีที่ต้องทำเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้ หมากพลูบุหรี่ มาห่อด้วยใบตอง แล้วทำเป็นห่อเล็กๆ ก่อนจะนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์ โดยการทำบุญข้าวประดับดินนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรตสำหรับพิธีกรรมบุญข้าวประดับดินนั้นในวันแรม สิบสาม ค่ำเดือนเก้า ชาวบ้านจะเตรียมอาหารข้าวหวานห่อใบตอง ซึ่งจะเรียกว่าห่อข้าวน้อย ซึ่งมีวิธีการห่อคือใช้ใบตอง ใส่ห่ออาหารข้าวหวาน หมากหนึ่งคำ บุหรี่หนึ่งมวน เมี่ยงหนึ่งคำ จากนั้นในช่วงเวลาตีสี่ของวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า ชาวบ้านจะไปวัดนำห่อข้าวน้อยไปวางอุทิศส่วนกุศลตามที่ต่างๆ เรียกว่าการยาย วางเป็นระยะระยะ ห่อข้าวน้อย หลังจากวางเสร็จแล้ว ชาวบ้านจะกลับบ้านเพื่อเตรียมอาหารทำบุญที่วัดอีกทีหนึ่งในตอนเช้า ทำบุญจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน